นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง หญิงสาวผู้มองเห็นกลิ่น การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองแห่งหนึ่ง เมืองแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าที่สุดแสนจะคึกคัก ที่เมืองแห่งนี้เองมีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหาร อยู่ในร้านอาหารที่ไม่ได้หรูหรา แต่มีลูกค้าเข้าออกตลอด เพราะอาหารมีรสชาติดี โดยอาหารที่ขายเป็นเพียงอาหารธรรมดาทั่วไปเหมือนกับร้านอื่นๆ แต่อาหารกลับอร่อย จนทำให้คนอยากมากินอีก ความจริงแล้ว พ่อครัวของร้านอาหารนี้ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนัก ความลับของร้านนี้อยู่ที่หญิงสาวนี่เอง หญิงสาวมีความสามารถพิเศษ เธอสามารถมองเห็นกลิ่นจากสิ่งต่างๆรอบตัวได้ กลิ่นแต่ละอันมีสี รูปร่าง และให้สัมผัสที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พวกมันลอยวนอยู่ในอากาศราวกับกำลังเต้นรำ หญิงสาวสามารถเห็นกลิ่นของวัตถุดิบที่มีรสชาติเยี่ยม เมื่อเธอไปจ่ายตลาด เธอจะได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดกลับมาเสมอ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมร้านอาหารนี้จึงมีอาหารรสชาติอร่อย แม้ว่าจะเป็นอาหารที่เหมือนกับร้านอื่นๆก็ตาม แต่พ่อครัวของร้านไม่รู้ถึงความลับนี้ เขากลับคิดไปว่าตัวเองนั้นมีฝีมือดีหนักหนา และมักจะพูดจาดูถูกเหยียดหยาม หญิงสาวที่ทำงานเช็ดถูและเสิร์ฟอาหารอยู่เป็นประจำ แต่หญิงสาวก็ไม่ได้ใส่ใจ เธอมุ่งมั่นทำงานเก็บเงินเพื่อออกเดินทาง หญิงสาวมีความฝันที่จะออกเดินทางไปค้นหารูปร่างของกลิ่นใหม่ๆ ตอนนี้เธอเก็บเงินใกล้จะครบแล้ว อีกไม่นานเธอจะออกจากเมืองนี้ เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก วันหนึ่ง ขณะที่เธอทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารในร้านตามปกติ อยู่ๆก็มีลูกค้าคนหนึ่ง กินอาหารแล้วล้มลงไปกองกับพื้น สีหน้าของเขาซีดขาวและท่าทางทรมานมาก ทุกคนในร้านต่างพากันตกใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะทำอย่างไร หญิงสาวสังเกตเห็นรูปร่างของกลิ่นที่ลอยออกมาจากปากและจมูกของลูกค้าคนนั้น มันเหมือนหมอกสีม่วงเข้มจางๆ มีประกายเป็นผลึกแปดเหลี่ยมสีน้ำเงิน รูปร่างแบบนี้ หญิงสาวเคยเห็นมาก่อน มันเป็นรูปร่างของคนที่กินอาหารที่ตนเองแพ้เข้าไป หญิงสาวรู้ว่าเธอต้องเอาวัตถุดิบอะไรมารักษากลิ่นที่มีรูปร่างแบบนี้ เธอวิ่งเข้าไปในครัวแล้วคว้าเอาพืชท้องถิ่นชนิดหนึ่งติดมือออกมา เธอขยำมันแล้วกรองเอาแต่น้ำ เอาให้ชายคนนั้นดื่ม สักพัก ชายคนนั้นก็มีอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกคนในร้านต่างพากันส่งเสียงฮือฮา และปรบมือชื่นชมในความเก่งกาจของหญิงสาว แต่พ่อครัวกลับหัวเสียเป็นอย่างมาก เขาเสียหน้าที่มีคนป่วยจากการกินอาหารของเขา เย็นนั้น พ่อครัวไล่หญิงสาวออกจากงานทันที แต่หญิงสาวไม่ได้ใส่ใจ เธอเก็บเงินได้เพียงพอแล้ว และวางแผนที่จะออกเดินทางไปผจญภัยหากลิ่นใหม่ๆตามความฝันของเธอ คืนนั้น หญิงสาวกลับบ้านและเข้านอนอย่างสุขใจ เช้าวันต่อมา มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่บ้านของหญิงสาว เป็นลูกค้าคนเมื่อวานที่หญิงสาวได้ช่วยไว้ เขาเป็นชายชราผมขาวท่าทางใจดีคนหนึ่ง ชายชราสงสัยว่าเหตุใดหญิงสาวจึงสามารถรักษาอาการของเขาได้ เพียงแค่ให้เขากินพืชท้องถิ่น แต่หญิงสาวไม่กล้าเล่าเกี่ยวกับความสามารถของเธอให้เขาฟัง เพราะเกรงว่าตนเองจะมีอันตราย จึงได้ตอบไปว่า เธอมีความรู้เกี่ยวกับพืชท้องถิ่นอยู่บ้าง ชายชราพยักหน้าหงึกงักอย่างอารมณ์ดีแล้วแจ้งว่า ตัวเขาเองเป็นนักปรุงยาหลวงที่อยู่ระหว่างเดินทางศึกษาพืช เพื่อใช้ทำยารักษาโรคใหม่ๆ และเขาเองก็เห็นความสามารถของหญิงสาว จึงอยากจะชวนให้เข้าร่วมกลุ่มศึกษาพืชที่จะทำยารักษาโรคด้วยกัน หญิงสาวรู้สึกโชคดีมาก เธอตอบตกลงทันที ชายชราจึงให้หญิงสาวไปพักรวมกับคณะค้นคว้า เพื่อความสะดวกในการทำงาน ช่วงนี้พวกเขาจะพักที่เมืองนี้สักระยะ เพื่อศึกษาพืชท้องถิ่นของที่นี่ หญิงสาวทำงานร่วมกับคณะค้นคว้า เธออธิบายสรรพคุณของพืชต่างๆที่มีอยู่ในเมืองนี้ให้คณะค้นคว้าฟัง พวกเขารู้สึกชื่นชมในความรอบรู้ของหญิงสาวมาก นอกจากนี้ เธอยังได้เรียนรู้วิธีทำยารักษาโรคจากพวกเขา และแน่นอนว่า หญิงสาวสามารถผลิตยารักษาโรคคุณภาพดีกว่าที่คณะค้นคว้าเคยทำมาก่อนออกมาได้จำนวนมาก เพราะเธอรู้ว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรที่ดีที่สุดมาทำ คณะค้นคว้าพากันตื่นเต้น พวกเขาขอให้หญิงสาวทำสัญญาเป็นนักปรุงยาหลวง เพราะพวกเขาไม่อาจปล่อยคนมีฝีมือดีแบบนี้หลุดไปได้ ซึ่งหญิงสาวก็ยินดี เธอได้เห็นกลิ่นใหม่ๆจากการปรุงยา ตอนนี้เธอหลงไหลในการปรุงยาสุดๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่คณะค้นคว้าต้องเดินทางไปเมืองต่อไป พวกเขาพากันเดินผ่านร้านอาหารที่หญิงสาวเคยทำงานอยู่ ตอนนี้ร้านอาหารนี้ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยแม้แต่คนเดียว ว่ากันว่าอยู่ๆพ่อครัวก็สูญเสียฝีมือการทำอาหารไปในชั่วข้ามคืน อาหารที่เคยอร่อยที่สุดกลับกลายเป็นรสชาติแย่ที่สุด ร้านอาหารนี้รอวันเจ๊งอย่างเดียว หญิงสาวถอนหายใจในโชคชะตาของพ่อครัว คณะค้นคว้าเดินทางไปได้ครึ่งวัน หญิงสาวก็พบกับกลิ่นผิดปกติ มันเป็นกลิ่นมีสีดำชวนให้อึดอัด ลอยมาจากป่าด้านหน้า ด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ หญิงสาวจึงชวนคณะค้นคว้าเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง โดยอ้างว่าอยากลองดูพืชป่าที่อาจเกิดอยู่อีกเส้นทาง คณะค้นคว้าไม่มีใครสงสัย ทุกคนเปลี่ยนเส้นทางตามคำแนะนำของหญิงสาว จนกระทั่งทั้งหมดเดินทางมาถึงจุดพัก ที่ซึ่งมีทหารคอยรักษาความปลอดภัยให้นักเดินทาง เพื่อให้ตั้งแคมป์พักกันได้อย่างวางใจ แต่หญิงสาวยังรู้สึกไม่สบายใจ เธอเห็นกลิ่นนี้ลอยวนเข้ามาใกล้ๆจุดพัก เธอจึงตัดสินใจไปแอบดู หญิงสาวค่อยๆเดินอย่างเงียบเชียบ เข้าไปยังทิศทางของกลิ่นนั้น และเธอก็พบเข้ากับโจรป่ากลุ่มหนึ่ง ในตอนแรกพวกมันทะเลาะกันที่ได้ข่าวสารมาผิด ว่าจะมีคณะค้นคว้ายาเดินทางผ่านมา แต่พวกมันกลับไปดักรอผิดเส้นทาง ตอนนี้พวกโจรป่ากำลังวางแผนที่จะโจมตีจุดพักในคืนนี้ ในที่สุด หญิงสาวก็รู้แล้วว่า กลิ่นรูปร่างสีดำนี้เป็นรูปร่างของเจตนามุ่งร้ายนี่เอง เธอค่อยๆถอยกลับไป และไปเล่าเรื่องราวที่เจอให้ทหารฟัง เหล่าทหารซ้อนแผนจับโจรป่าได้อย่างง่ายดายในคืนนั้น โดยที่พวกโจรป่าพากันแปลกใจว่า แผนที่รัดกุมของพวกตนผิดพลาดที่ตรงไหน เช้าวันต่อมา หญิงสาวกับคณะค้นคว้าก็ออกเดินทางต่อไป หญิงสาวยิ้มจนหน้าบาน เธอหวังว่าเธอจะค้นพบกลิ่นรูปร่างใหม่ๆอีก แล้วเธอก็ฮัมเพลงเดินไปกับคณะค้นคว้าอย่างมีความสุข